สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance คลิป Banshee Norn Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้เราก็จะนำ Mobile Suit อีกหนึ่งเครื่องที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมของผู้คนในเกมนี้นำมาโชว์ gameplay กับการเล่น basic พื้นฐานให้ดูนะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ย ชื่อเต็มของ Banshee Norn ก็คือ Unicorn Gundam ศูนย์ สอง Banshee Norn นะครับ ก็คือ Unicorn Gundam เครื่องหมายเลข สอง นั่นเอง รหัสของเครื่องเนี่ยคือ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็จะมี N ข้างหลังตามนะครับ น่าจะเป็นตัวอักษรที่มาจากคำว่า Norn พัฒนาต่อมาจาก อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Unicorn Gundam ศูนย์ สอง Banshee ที่ขับโดย Blue ทเวล หรือ Marida Cruz นะครับ เป็นหุ่นของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Unicorn โอ วี เอ นักบินที่ขับเนี่ยชื่อ Riddy Macenas สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่น ก็คือ Arm Armor เอ็กซ์ ซี ที่ย่อมาจาก Xenoconnect อุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเข้ากับ Backpack เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการปล่อยพลังงาน ในขณะที่ใช้เสารับสัญญาณบริเวณหัว เพื่อตรวจจับคลื่นไซโคมิลจาก Mobile Suit ของศัตรู และยังช่วยให้นักบินที่ไม่ใช่ New Type เนี่ยสามารถใช้งานระบบ เอ็น ที ดี System ได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของ เอ็น ที ดี System Psycho Frame และ Luminous Crystal Body เนี่ยสามารถรับฟังข้อมูลได้จากคลิปของ Unicorn Gundam Gameplay ที่ทางช่องได้เคยอัปโหลดไว้นะครับ อาวุธสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในเกมเนี่ยก็จะมี Beam Tonfa นะ อาวุธประชิดหลัก ดาบเลเซอร์ที่ติดตั้งบริเวณแขนใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ Beam Magnum ปืนหลักของ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Series อำนาจการยิงมีความรุนแรงมากกว่า beam rifle ธรรมดาถึง สี่ เท่า และยังใช้รูปแบบการบรรจุพลังงานด้วยแมกกาซีน ทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้จนกว่ากระสุนจะหมด โดยไม่ต้องรอการชาร์จพลังงานเหมือน beam rifle ทั่วไป Revolving Launcher อุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ากับ Beam Magnum ของ Banshee Norn ลักษณะคล้ายคลึงกับ Super Napalm ของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอช ทู นะครับ หรือก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง กันดั้มนั่นเอง มีทั้งหมด สี่ ลำกล้อง โดยแต่ละลำกล้องเนี่ยจะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธรอง สอง กับท่าไม้ตาย เอส พี เอ เนี่ย ก็จะเป็น Arm Armor ดี อี ที่ย่อมาจาก Defense Extension โล่ ไอ Field ที่ติดตั้งชิ้นส่วนเพิ่มเติมให้มี Psycho Frame มากขึ้น มี Thruster ถึง หก จุด และยังเสริม Mega Cannon ที่ใช้โจมตีระยะไกลด้วยเลเซอร์ขนาดใหญ่เข้าไปอีก จึงเป็นอุปกรณ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบตามความสามารถของนักบินเลย ในส่วนของข้อมูลก็ ส่วนหนึ่งจะ ไปตามรับฟังรับชมกันที่คลิปของ Unicorn Gundam Gameplay คลิปแรกที่ได้ปล่อยออกไปนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ก็มาในส่วนของการโชว์ basic การเล่นแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับ ครั้งนี้เราจะใช้ด่านของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Wing เนาะ Gundam W เป็นด่านโอลหม่านขั้นที่สองนะครับ โดยบอสที่โผล่ออกมาเนี่ยก็คือ Double X นะ ด่านชื่อ Zero วี เอส Apian นะครับ Level เอ็ม เอส ที่แนะนำเนี่ยคือ เจ็ดสิบแปด เพราะว่าผมจะเล่นเป็นระดับยากแล้วนะครับ Banshee Norn ก็เลเวล เก้าสิบ ไปแล้ว ส่วน Wingman สองคนที่จะพาไปด้วยในรอบนี้เนี่ย ทางซ้ายมือก็คือบานาชลิงที่ขับ Full Armor Unicorn Gundam นะครับ จะมาจากซีรีส์เดียวกันเนาะ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยคือ Marida Cruz นะครับ ที่ขับครัสตริยาหรือกษัตริยา ก็มาจากซีรีส์เดียวกันเช่นกัน น่าจะเป็นแบบ Dream Team เลย เพราะปกติจะไม่มีโอกาสได้มาจับทีมแบบนี้นะครับ เพราะว่าการที่ Pretty Marcenas เขาได้ Banshee Norn มาเนี่ย คือ เขาได้ ทำการ ยิง Marida Cruz ไปแล้ว แล้วเขาถึงจะ ได้มาขับ Banshee Norn นะ
俺の敵はどこだ。
อันนี้ก็เหมือน Dream Team นะครับ
とらわれることなく望みを持ち続ければ
เป็นสาย
チャンスは
shooter กันทั้งทีมเลย
だから俺は今迷わずガンダムに乗っています。マリーダさん。
เดี๋ยวผมก็จะเปิดจากการโจมตีระยะประชิดเหมือนกับทุกครั้งนะครับ
お前たちは俺の敵か。
หนึ่ง สอง สาม
戦略上有利消失。
การโจมตีประชิดธรรมดาได้สามฮิตนะครับหนึ่ง
戦術レベル最大国家確認。
สองสาม
これはシステムアイテム。
อ่าแล้วก็ประชิดพิเศษ
いや、
หมุนตัวทุบ
ゼロシステムの影響だね。
ครั้งเดียวหมุนตัวเตะหรือเปล่า
確か、操縦者に未来を見せるシステムって。
อ่า หมุนตัวเตะนะครับ ครั้งเดียว อาวุธยิงหลักคือบีมแมกนัม
戦闘状況下で発生するあらゆるデータを即座分析。
กระสุนจะเส้นใหญ่นะครับ กระสุนมีทั้งหมด
膨大な予測値を取得して、
ห้า นัด
それを直接パイロットにフィードバックするコックピットシステムの通称ってことだね。
ก็ยิงครั้งละสองหรือสามนัดก็ได้ครับ แล้วก็อาวุธรองหนึ่ง
パイロットを極限状況にまで追い込んで、自らの死すら厭わない行動の結果得られる
อุ้ย อ้าวพลาดเลย อาวุธรองหนึ่ง เป็นการยิงเหมือนกระสุนแล้วก็เข้าไประเบิดใส่ศัตรูนะ
完璧な勝利を実現するための装置。それがゼロシステムだ。
แล้วก็อาวุธรองสองเดี๋ยวผมจะยิงใส่ตัวข้าง
そこまでして戦争をしたいの？
俺を作った男は
บน ที่เป็น ARMdotexe นะครับเนี่ยจะยิงเป็นเหมือนบีมไประเบิดใส่ศัตรูนะครับ
戦う敵の姿と自分自身の未来をパイロットに見せる機体だと言った。
การคอมโบมาตรฐานก็ใช้วิธีแบบนี้ได้นะครับ
視聴者と敗者に祝福を与えられる
ก็คือฟันประชิด
ガンダムだと。
それは
สามฮิต แล้วก็เตะ
神の概念そのものじゃなく。
ประชิดพิเศษหนึ่งฮิต
俺は神など信じない。
ยิงกระสุนสามโอ้แตกแล้ว
俺にあるのは
ยิงกระสุนต่อด้วยรองหนึ่ง
支配と戦う意志だけだ。
แล้วก็รองสอง
ビルボっていう黒い乗り方が
หรือว่าเปิดด้วยลองหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยปืน
モビルドールよね。
การยิงก็สร้าง combo ได้อย่างอิสระนะครับ
サンクキングダムになかったかな。
ตามแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็วิธีการเล่นของแต่ละคนเนาะ
ドーンフルサイズに自動化した自動操縦システムの無人機だね。
กระสุนให้ยิงทีละ สองถึงสาม นัดนะครับ แนะนำว่ายิงทีละสองนัดจะได้ยิงได้เป็นสองเซตจะดีกว่า
そこ。
เอา ดี อี โลสามารถยิงเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลได้ด้วย แต่อาวุธเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ beam หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
ゼロシステムからのフィードバック。
Banshee Norn เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากับการต่อสู้
ものすごい推進力で耐えてるけど、やっぱりシステムの干渉が大きすぎる。
กับศัตรูที่มี I-Field นะเพราะว่านอกจากท่า
このままじゃ最後まで持たないんじゃ。
รองหนึ่งกับการโจมตีประชิดที่เป็น beam
どうしてそれを。
saber เนี่ย เขาก็เป็น beam หมดเลย
ゼロシステム。
แล้วก็ถ้าเราเน้นจะเน้นทำ damage นะครับ เน้นเร่งทำ damage เนี่ย เดี๋ยวตอนเจอบอสผมก็จะทำให้ดูนะว่ามันก็จะมี step ในการปั่น damage ด้วยความเร็วอยู่ด้วยนะครับ
ザイユニバースの枠を超える性能。それが可能なのは、やはりガンダム。
ตรงเนินพวกนี้จะมีกล่องด้วยนะ ถ้าเราบินขึ้นไปเก็บ เอส พี เอ เต็มแล้วนะ เดี๋ยวรอตอนไปเก็บกล่องฝั่งนู้น เดี๋ยวผมจะใช้ เอส พี เอ ให้ดูนะครับ เป็นท่าการถล่มด้วย Mega Launcher เอ้ย Mega Cannon อันนี้คือ เอส พี เอ ของ Banshee Norn นะครับ ยิงเป็นแสงเลเซอร์ เส้นใหญ่แล้วก็ทำ damage เยอะด้วย เนื่องจากเขามี Animation Cancel สำหรับการ combo ท่าทางที่รวดเร็ว ก็เลยเป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างได้รับความนิยมจากการเล่นของคนในเกมนี้เลยนะครับ ยิงธรรมดา combo ลองหนึ่งลองสอง ยิงธรรมดาแล้ว combo ด้วยลองหนึ่ง เข้าไปฟันแล้วก็ระยะประชิด ฟันกวาดก็มาตรฐานปกตินะครับ เป็น basic ของหุ่นทุกตัว ถ้าฟันกวาดกับท่าที่เป็นการโจมตีเพื่อปาดศัตรูให้ลอยขึ้นเนี่ยจะเป็น basic ของหุ่นทุกตัวนี่ตรงนี้มีกล่องด้วยนะ มันมืดๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็นก็ต้องสังเกตดีๆนิดนึง มาในรูปแบบของการเปิด เอ็น ที ดี System ไว้แล้วนะ combo โจมตีได้เต็มที่ เดี๋ยวเราค่อยไปโชว์ปั่น damage ตอนเจอบอสนะครับ เพราะว่าผมจะโชว์แบบว่าปั่นให้กระสุนหมดเซตเลย
敵さんも意気込みが違うね。
ยิงซะ เขาจะฟันเป็นสองทีอะครับ แต่มันออกมาเป็นสามที เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยเขาจะแบบฟันเหมือนกับรวบสองครั้ง ถ้าจะเจอกับ Double X เนี่ยเราต้องขึ้นไปที่เนินทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีกล่องอยู่ฝั่งนั้น ก็ให้เราวิ่งเข้ามาในพื้นที่ก็จะทำการ มาเข้ามาหาช่วงงานเนี่ย ผมจะยิงกระสุนธรรมดาให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ combo แบบเต็มที่นะครับ ด้วยการใช้ลองหนึ่งลองสองสลับไปมาเรื่อยๆเนี่ยครับ เนี่ยมันจะยิงสลับไปมาได้เรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้กระสุนธรรมดา แล้วก็ปรับ low action แล้วก็ยิงนะครับ ยิงสลับสลับสลับไปเรื่อยๆ ศัตรูก็จะติดเบรกได้ง่ายมากเลย อ่า แล้วใช้ เอส พี เอ อันนี้เป็น step ที่ผมเห็นมาจากเพื่อนๆตอนที่เล่นด้วยนะครับ ปกติผมจะไม่ยิงกระสุนให้หมดนะ ปกติ ถ้าตามดูเนี่ยจะรู้ว่าผมจะไม่ยิงกระสุนจนหมดนะครับ แต่สำหรับการเร่งการทำ damage บอสด้วยความรวดเร็วเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกัน ในกรณีที่เรามีเกจของกระสุนอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่มีก็แนะนำเหมือนเดิมครับว่า อย่ายิงจนกระสุนหมด พยายามสำรองกระสุนไว้ด้วยนะครับ
奴の反応速度を超えろ。エピオン、俺に何を見せたい。
ยิงทีละสี่นัดไปเลยก็ได้ แล้วก็
同じだ。
ค่อยรอมา combo กระสุนพิเศษเอา
これはゼロと同じだ。
สอง สาม สี่ ติดเบรกเร็วมาก พอเกจเต็มเราก็ ยิงสี่นัด แล้วก็ combo เนี่ยสลับลองหนึ่งลองสองได้ ศัตรูก็จะเสียเลือดเยอะมาก เป็นสไตล์การเล่นที่ผมไปจำมาปะจากเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้พบเจอในการเล่นโหมด multiplayer นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำสิ่งที่เราได้เห็นจากเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะ คนที่เห็นวิธีการการเล่นของผมแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในรูปแบบของตัวเองได้นะครับ ทุกคนจะมีสไตล์มีวิธีการเล่นของตัวเองอยู่นะครับ ไม่มีวิธีไหนผิดไม่มีวิธีไหนถูกเนาะ เอาตามความถนัดของแต่ละคนเลยครับว่าตัวเองถนัดการเล่นในสไตล์แบบไหน ทางขวานี่ก็มีกล่องให้เก็บเหมือนกันนะ ผมจะไปเก็บด้วย พอเราทำการ combo โจมตีเป็นเซตแบบระดมโจมตีทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัวเนี่ย ก็เลยส่งผลให้การ re skill ของเราเนี่ยเร็วมาก แต่ผมมองว่ามันน่าจะใช้ได้กับในกรณีของ
戦術レベルクリア。
การที่ mobile suit ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มี I-Field หรือเกราะกัน
継続して戦略レベルに行こ
beam นะ เพราะว่าถ้ามีเกราะกัน beam เนี่ย เราจะไม่ได้ เกจ skill จากการใช้ท่ารองสอง
う。ウイングゼロか。戦闘レベルターゲット確認。
แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มีเกจกันเนี่ยเราสามารถระดมอาวุธรองหนึ่งรองสองเป็น
排除開始。
combo สลับกันไปเรื่อยๆทำ damage อย่างหนักหน่วงได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยครับ
ゼロに決戦を挑むつもりなのか。
ถือเป็น trick การเล่นที่ค่อนข้างมีผลแล้วก็ปั่น damage burst damage ได้สูงนะ ก็เลยเป็นติดเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะ top ด้านการ burst damage นะครับ เอ ส พี เอ ใช้อีกรอบนะ เอส พี เอ เราเต็มแล้ว เนี่ยมันจะเป็นการยิงแสงอัดเข้าไป
ウィングガンダムゼロとガンダムエピオ。
ยิงกระสุนสี่นัดนะ
この戦いが
อ่าโหผมยิงจนหมดเลยอ่าแล้วก็ combo นะครับเนี่ยมันจะแบบตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมาก
アフターコロニー時代のターニングポイントになるよ。
サンクキングダムはどうなったんだ。
สามสี่ ห้า
したというのか。
ยิง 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 ยิง
殺しに来た者は殺せ。
ศัตรูก็ติดเบรกอีกรอบแล้ว แล้วเราก็ระเบิดคลื่น
そういうのだな、ゼロ。
สามสี่ห้า
いいだろう。純粋な戦士として貴様との因縁の戦い、
อ่า แล้วก็ ยิง ยิงยิงยิง
今ここで決着をつけ。
โอ้โห
遅い遅いぞエピオン。
burst damage ได้เร็วจริงครับ แต่กระสุนก็หมดเกลี้ยงเลยเหมือนกัน
奴の反応速度を超えろ。ウィングゼロ、私に勝利を見せてくれ。
เรียบร้อยแล้ว
同じゼロ同士が
<laughs> วิง
干渉し合ってる。
วิงหน้าทิ่มเลย
イノ姉さん、
สมแล้วที่เป็นสายติด
これが必要なんだよ。
top top ของดีพีเอส
ゼロ同士の出会いが歴史を作る。
ปั่น damage ได้รวดเร็วดีจริงๆ
まさかウィングゼロが。
แต่อย่างที่บอกครับว่าปั่น damage ได้เร็วเฉพาะกับฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มี i-field นะ ถ้ามี i-field ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ พยายาม control ไม่ให้กระสุนติด reload แรง
ウィングゼロ撃破というか、機能停止。エピオの方も大丈夫だよ、小隊長さん、イノ姉さん。私たちの完璧な勝利だよ。
ส่วนความเท่ก็มาตรฐานของซีรีส์ภาค
この後のことはゼロに選ば れた二人に任せよう。
Mobile Suit Gundam Unicorn นะ
そうか、
ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้ว
これで二人のガンダムが入れ替わるのね。
ราชสีห์ดำ
お前のおかげだな。ありがとう。
โอ้แหมเครื่องหมายเลขสองที่เป็นสีดำนี่เท่จริงๆ น่ายินดีนะครับที่มี Banshee Norn โผล่มาในเกมนี้ด้วยเนี่ย อ่า คราวนี้ก็จะเป็นรอบของ อ่า คราวนี้ผมจะ อ๋อ เราเคยไปโชว์แล้วใช่ไหม ถ้างั้นในคราวนี้ผมก็จะมาพาไปเจอกับ Banshee Norn ไอ้ Banshee ธรรมดาก็แล้วกันนะ เป็นด่านของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Double O นะครับ แววเสียงเพลงโอลหม่านเนาะ เลเวล เอ็ม เอส ที่แนะนำเนี่ยคือ เลเวล เจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้าใช้เล่นเป็นด้วยระดับความยากเนี่ย Revision Key ที่จะต้องใช้ก็คือจำนวน หก ดอกนะ กุญแจในการเปิด สมาชิกก็ทีมเดิมครับ สายยิง shooter ถล่มจักรวาล
敵の戦力はこちらの想定以上だ。
ในด่านนี้เราจะมี Guest เอ็น พี ซี ที่มาช่วย สองคนก็คือ เทียเรียเออร์เดที่ขับ
諦めない。
เวอร์ชิลกันดั้ม
とらわれることなく、
กับ
望みを持ち続ければ、
อาเลลูยา แฮปทิซึม
チャンスは必ず来る。
ที่ขับ อาริออสกันดั้มนะ
だから俺は今
ในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถบินไปทางขวาเพื่อไปช่วย
迷わずガンダムに乗っています。マリーダさん。
อาเลลูยา กับ
向こうに着地した機体は
ที area แล้วก็ค่อยให้เขามาช่วยเราสู้กับ
ガンダムとセラビーガンダム。合流しよう、小隊長さん。
พลูทเวลหรือมาริดาครูซที่ขับ
こちらソレスタルビーイングサポート部隊、
แบนชีกันดั้มที่อยู่ทาง
トレマイオスツーまで支援します。
ด้านขวามือ ไอ้ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตอนออกมาจากถนนตรงนั้นนะ
でも少し無理して進む必要があるかも。
อ่า ย้ำนะครับ ฟันธรรมดาสามฮิต
ドレミーが撃沈される前に。
แล้วก็ combo ด้วยบัญชีพิเศษก็จะเป็นสี่ฮิต ใช้ปืนยิงธรรมดา
アローズの増援が続々と来てる。
อ่าเนี่ยปืนยิงหนึ่ง
物量で押されると粉砕。
combo รองหนึ่งรองสอง
進行は食い止める。
แล้วก็ปืนธรรมดาให้ยิงกระสุนทีละสามหรือสองนัดนะครับ
途中でイノベーターの妨害があり得るよ。みんな気をつけて。
油断せずに行くぞ。
ยิงเสร็จเราก็ตามเข้าไปฟันแล้วก็โจมตี
これだけの敵戦力、トレマイオスツーは防ぎきれるの？航行システム、
ต่อก็ได้เหมือนกัน พยายามเก็บกล่องให้ครบนะครับแล้วก็พยายามอย่ายิงกระสุนให้ reload แดงนะยกเว้นว่าเราเป็นสาย shooter แล้วมี skill low action สำหรับการรีกระสุนนะครับ
火器管制通信、センサー類の損傷がある人外なんだもんね。どうしてそんなことに。極秘データベースにアクセスすると、
เราค่อยกระหน่ำกระสุนให้เต็มที่เนาะ
ダブルオーライザーを起動させ、
นะครับถ้าเราเข้าไปทางซ้ายตรงนี้จะเป็นจุดที่มาเก็บชิ้นส่วนของ
ラグランジュスリーの敵を退けたものの、アローズが衛星兵器を使用したのを知り、
Unicorn Gundam Banshee
そいつの破壊ミッションに突入。
Zero Two
見事打ち倒したが、敵の奇襲を受けて地球圏に落下。
นี่ เจอแล้ว หนึ่งสองสามสี่
地上に不時着。しかも、
ยิง combo สลับอุ้ย
カズマくんの乗ったダブルオーライザーからはぐれてしまったというわけ。縦板に水の大切。
เจอตัดเข้าไป แล้วเราก็ reload action ใหม่
そして 彼はマリナ王女に会いに行くのね。
อุ้ยอุ้ยโหเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเหมือนแค้นเรามา อ่ะงั้นเราจัดเลยครับ combo ไปเลย อย่า อย่าได้กลัว เราเกรดเราเยอะ เกรดเราเยอะ นั่นแน่ อุ้ย อุ้ย เจ็บนะเนี่ย เอส พี เอ เต็มแล้วใช้เลยนะครับ damage แรงมาก combo เลย ปับ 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 อุ้ย ถ้าศัตรูเล็งเราอยู่เราก็จะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วพอเรายิงกระสุนไปจนหมดแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เหลืออะไรมา save ชีวิตตัวเองแล้ว เอาเลย ปนาดลิงก์จัดการใช้ skill เลยลุย ยิงทีละสี่นัดไปเลยก็ได้ครับ ใช้ให้หมด เอามารีดาคูสมาตีกันเอง <laughs> โอ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็น อืม ยิง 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 นี่แน่ ยิง ยิง เกรดขึ้นแล้วเราก็สี่นัดจัดไป โอ้ย โหดร้ายจัง เดี๋ยวครับใจเย็น ยาท่านี้แรง combo ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันไป นี่ไง ถ้าฟันโอ้ย ริว อ่า ฟันปาด ยิงกระสุนทีละสองหรือสามนัดนะครับ อย่าให้ติด reload แดงนะ ปืนแรกอ่ะ เพราะว่าเป็นปืนหลักที่เราจำเป็นจะต้องใช้ตลอดการต่อสู้เลย ถ้าจะใช้ step burst damage นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เนี่ยมีศัตรูโผล่มาดักด้วย อ่ะ ยิงสามนัดแล้วก็ combo ด้วยลองหนึ่งก็ได้ เข้าไปฟันแล้วก็ combo ด้วยโจมตีประชิดพิเศษ
そう。私たちがやることは変わらない。
step การเล่นของพวกหุ่นสาย shooter เนี่ยจะไม่ค่อยซับซ้อนไม่ยากเท่าไหร่นะ
小隊長さん、連携して。
ミッションを継続する。
แค่ต้องหา trick หาวิธีให้เจอเนี่ย หรือเราจะแบบ burst damage ด้วยความรวดเร็วอย่างการลองหนึ่งลองสองลองหนึ่ง ก็จะทำให้กระสุนเราไม่ติด reload แดงได้เหมือนกัน เข้ามาตรงนี้จะได้กล่องหนึ่งใบนะครับ
ダブルオーライザーっていうのが、刹那君のガンダム？
แล้วก็มา fight กับศัตรูอีก
シーエヌドライブをにき積んで、さらに新規オーライザーと合体したガンダムを超えたガンダム、
จำนวนหนึ่ง อืม
ソレスタルビーイングの切り札だね。
หนึ่ง สอง เนี่ยฟันแล้วก็ปาดก็ได้ให้ตัวขาด
他のピースにいないのは歯がゆいわね。あれ、同時間軸でこのミッションに干渉するデータって、
อ๋อไม่ใช่ทางนี้ก็มาเหมือนอ้อมมาหาบอสได้เหมือนกัน
もしかしたら。
ใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้มาเจอบอส มาเจอ revive ก่อน ถ้าเป็น ถ้าเป็นโหมดแบบของโอลามานี่น่าจะ
やっぱり来たよ。
ไม่ใช่ทางตันมั้งตรงนี้
イノベーターが。
มี เอส พี เอ แล้วเราก็ใช้เลยนะ
ガンダムマイスター、
ล็อกเป้ายิงให้ด้วย
他にもいるの？
แม่นแท้
勝負。
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยครับยิงทีเดียวได้ห้านัด
ハレルヤハーキズム、金閣連の超人機
แล้วเลือดศัตรูนี่คือแบบหดไปเลยอะ
なかなか捕まえられない。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยิง ปิ้ว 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 แล้วเราก็จะต่อ ทำ damage ได้เร็วมาก
急いで小隊長、トレミーが破壊されたら歴史が変わっちゃう。
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พยายามเลี้ยงกระสุนของปืนแรกไว้ไม่ให้ ไม่ให้หมด
モビルスーツの損傷だ。
อืมพุ่งเข้าไปเตะ
このまま押し切って。小隊長さん、ガンダムマイスターズ。
หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ฟันป่าซะเรียบร้อย โอ้โห อืม burst burst damage ได้ดีจริงๆครับ step นี้
ガネッサ、撤退します。この先にトレミーがいるはず。急ぎましょう。
แต่ก็จำเป็นต้องดูเกจ สังเกตเกจทักษะของเราให้ดี ไม่งั้นการ burst damage ของเราจะกลายเป็นการทำให้ตัวเองไม่มีอาวุธไปโจมตีศัตรูนะ หนึ่ง สอง ลอง เข้าไปฟัน อ้าว
そりゃトレミーの兵もどうなってるか。小隊長、
ตัวนี้ใกล้กว่าได้หนึ่งสอง โอ๊ย
何としても突破して。
ยิง ยิง บีแมกนัม reload เร็วมาก อ๋อ มาทางนี้ก็มาเจอกับ
何としても持ちこたえて。
ยานปาโตเลไมออส ปาโตเลมี
トレミー発見。戦術予報士スメラギリンハリエダさんも無事だね。
นี่ ยิงให้หมด ถ้าแบบ
敵の攻撃が始まってる。
แอนิเมชัน canceller ของการใช้อาวุธรองเขาค่อนข้างดีมากเลย
このままじゃ全体が持たない。
ตรงนี้เราก็จะมาเจอกับ Prince Tabiti ที่ขับกราโซมา แล้วก็
やっぱりもう一機、
ตอนนี้เกรดเราก็เต็มแล้วนะครับ
近接タイプのやつね。
เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดด้วยการใช้สเต็ป Burst Damage สุดโหดของ Banshee Norn กันต่อไป
やらせはしない。
人間を何も知らずに
หนึ่ง สองสามสี่
支配だけを企む者たちなど。
หลบ
未来は私たち。
อืม สลับ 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 ปั๊บ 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 ติดแล้ว เราก็ยิง
まだよ。ここで私たちがやられるわけにはいかないわ。
ห้า ยิง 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 เกือบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิง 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 พอเราใช้เกจทักษะจนแบบ
満たされながら
มันหมดแล้วเราก็
人類の支配だなんて。
ค่อยเลี้ยงกระสุนไว้ด้วยการ
されてる。刹那君たちは戻ってこれないよ。
ยิงลองหนึ่งสลับลองสองนะครับ
バカは彼も今は戦ってるんだから。
ทั้งหมดสามครั้งก็จะทำให้กระสุน
マダビスタン王国。
สำรองของเราเนี่ยไม่หมดนะ
行け、潰せ。
กระหน่ำกันไป
私から光
เอาให้เต็มที่
は奪わせ。
ミッションに干渉するで。
ไหนๆก็ไหนไหนแล้ว
僕
เกือบไปแล้ว เกือบโดนอีกรอบแล้วซะงั้น
お前を許さない。僕は人間だ。
ดีนะยิงเพื่อนยิงทัน
あの時誓ったのだ。仲間を守り敵を倒すと。
僕たちは負けない。何度戦おうとも。
再び世界を変えましょう。未来のために。
เนี่ยเห็นไหมครับว่า
よかった。
backpack ข้างหลังของเขาจะติดอุปกรณ์ที่เป็น Armed Arm เพิ่มมา
ドリームミッション成立した。小隊長さん、本当にお疲れ様。
Armed Armor เนี่ย
歌、未来を作る歌か。
作戦は成功だ。よくやった。
เรียบร้อย บ๊ายบาย อเลลูยากับ เทเรียเราช่วยนายเรียบร้อยแล้ว จบเรียบร้อยครับกับคลิป Banshee Norn Gameplay นะครับสำหรับใครที่ชอบใครที่อยากสนับสนุนก็ฝากกด Subscribe ช่องเอาไว้เพื่อดู gameplay ของการเล่น หุ่นตัวอื่นๆ ของเกม SD Gundam Battle Alliance ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะว่าเกม SD Gundam Battle Alliance เนี่ยมันสนุกขนาดไหนนะครับ จะได้ชวนคนอื่นๆมาเล่นด้วยกันเพิ่มเนาะหุ่นแต่ละตัวก็จะมีสไตล์มีวิธีการเล่นมีวิธีการ combo ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่รู้ถึงวิธีการ combo หรือรู้ถึงวิธีการเล่นหุ่นต่างๆเนี่ย มาให้ ข้อมูลกับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เราจะได้เล่นเกมนี้ไปด้วยกันอย่างสนุกสนานเนาะส่วนใครที่ Subscribe ไปแล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ถ้า คุณดูมาจนจบคลิปเลยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรจะขอนะครับ เพราะว่าคุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้ว ดังนั้นก็แค่ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะนำ unit นำ mobile suit เครื่องไหนเนี่ย มาทำการ gameplay ให้ดูนะ ว่ามี basic การเล่นพื้นฐานยังไง วิธีการเล่นประมาณไหนนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวด้วยเนาะ ให้เสร็จด้วยนะ จะได้มีความสุขทั่วๆกันนะครับ แล้วก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม